ตอนที่ สิบเอ็ด เปลี่ยนความคิด ซูชิงเกอเผยความลับของนางหลังคิดถี่ถ้วน ตัวนางไม่ได้โง่ และก็ยังมีวิญญาณอีกดวงในตัว ซูฮุย ที่ช่วยนางคิดหาทางออกและให้คำแนะนำ อารมณ์ของกูฉางเกอไม่ใช่อะไรที่พวกนางเข้าใจได้ บางครั้งเขาเหมือนเทพน้ำแข็งที่ก้มมองทุกสิ่งอย่างไร้อารมณ์ บางครั้งเขาจะหยอกเย้าผู้อื่น ความคิดกับการกระทำของเขาไม่อาจคาดเดาได้ เขาต่างจากเย่เฉินผู้สามารถอ่านได้เหมือนหนังสือที่เปิดแล้ว และมันก็เพราะพฤติกรรมนี้ของเขาที่ทำให้หัวใจของซูชิงเกอไม่สบายใจ หลังคิดอยู่นาน นี่ก็คือทางเดียวที่นางจะทำให้เขาเชื่อในความจริงใจของนางได้ สัตว์ประหลาดเฒ่าส่วนใหญ่จะมั่นใจในตัวนางทันทีที่กายอรทัยเก้าหยินของนางถูกเปิดเผย การเปิดเผยไพ่ตายต่อหน้ากู่ฉางเกอ คือวิธีบอกเขาว่านางไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับเขา ซูชิงเกอเชื่อว่ากู่ฉางเกอจะเข้าใจความหมายเบื้องหลังของการกระทำของนาง ทั้งหมดที่เหลือคือรอดูปฏิกิริยาของเขา กายอรทัยเก้าหยิน มันเป็นสุดยอดกายาในฐานะหม้อหลอมมนุษย์ แต่เจ้าแน่ใจหรือว่าอยากบอกเรื่องนี้กับข้า เสียงของกู่ฉางเกอดังขึ้น แต่ไร้อารมณ์ในน้ำเสียง ซูชิงเกอก้มหัว ชิงเกอคิดว่า คุณชายกู่เป็นคนตรงไปตรงมา มากด้วยความสัตย์ตรง แน่นอน แค่คำพูดปากเปล่า กู่ฉางเกอจะไปมีอะไรทำนองนั้น ทั้งกับอารมณ์ของเขาอาจล้ำลึก แต่เขาก็ดูเหมือนตัวร้าย ไม่ว่าซูชิงเกอจะมองยังไง นางก็ไม่อาจเห็นความดีในตัวเขาเลย เป็นคำพูดที่ไม่จริงใจเอาเสียเลยนะ กู่ฉางเกอหัวเราะ ซูชิงเกอเม้มปากและไม่ตอบ กู่ฉางเกอมองนางหัวจรดเท้า เขาต้องยอมรับว่านางเอกที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาน่ามองมาก นางมีสัดส่วนเว้าโค้งได้รูป ดวงตาเหมือนน้ำพุใสกระจ่าง และคิ้วที่ดูเหมือนโดนวาดด้วยมือของศิลปิน ผมดำนุ่มสลวยกับใบหน้าขาวราวกับดอกลิลลี่ช่างดูเกินจริง นางเปล่งเสน่ห์อันน่าหลงใหล ความวิตกที่ปกคลุมใบหน้าของนางไม่ได้ทำให้นางหมดเสน่ห์ลง มันมีแต่จะกระตุ้นความปรารถนาของผู้ที่พบเห็น กู่ฉางเกอไม่ใช่นักบุญผู้ทรงเกียรติที่ไร้ซึ่งราคะ แล้วไง เขาไม่ได้เป็นคนขอหรือข่มขู่ซูชิงเกอเพื่อสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่นางเสนอด้วยตัวเอง ไม่มีใครควรพูดอะไรได้ ต่อให้เขากินนางทั้งตัวตรงนี้ ระบบ ข้าไม่ควรได้รับผลสะท้อนกลับของโชคลาภใช่ไหม ถ้านางคือคนที่เสนอตัวให้ข้าเอง แน่นอน กู่ฉางเกอยังปรึกษากับระบบก่อน โลกนั้นกว้างใหญ่ แต่เขามีเพียงชีวิตเดียว เขาไม่มีโชคลาภมหาศาลของพระเอก เหนือสิ่งอื่นใด เขาคือตัวร้าย และตัวร้ายก็ต้องตาย ตราบเท่าที่มันไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเขา เขาก็จะไม่หวั่นไหวกับหม้อไฟเนื้อของซูชิงเกอ สำหรับสิ่งที่นางคิดเกี่ยวกับเขา เขาไม่สนใจ เขาอยากถอนเมลอนลูกนี้ทันทีที่เขาเห็นโชคลาภของนาง แต่เขากลัวว่าจะโดนผลสะท้อนกลับของโชค แต่ตอนนี้ที่นางเสนอตัวเอง โชคก็ไม่ควรเล่นงานเขาใช่ไหม โชคของนางเอกยังสูงเกินไป และนางก็ยังไม่ได้ยอมจำนนต่อท่านอย่างสมบูรณ์ มีโอกาสสูงที่ท่านจะโดนโชคลาภสะท้อนกลับ ถ้าพยายามมีความสัมพันธ์กับนางเอกในตอนนี้ ระบบอธิบาย เอาละ เขาคาดไว้แล้วเชียว เจ้าหมาทรยศ เจ้าโชคบัดซบ กู่ฉางเกอเดาว่ากลุ่มสัตว์ประหลาดต่างมิติคงมารุมทึงเขาถ้าเขาทำอะไรนาง แน่นอน เขาก็ยังไม่เปลี่ยนสีหน้า และพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบเช่นเคย เกี่ยวกับไก่อรไทยเก้าหยินของท่าน ผู้แซ่กู่จะทำเหมือนไม่เคยได้ยิน ถ้าท่านหญิงอยากสร้างความประทับใจให้แก่ผู้แซ่กู่ งั้นก็โปรดกลับมาใหม่ ท่านหญิง โปรดเคารพตัวเองด้วย ใบหน้าของเขาเฉยเมย และยังแสดงความดูถูกออกมา ข้าต้องจดจ่อกับการบ่มเพาะของข้า ข้าไม่มีเวลามาบันเทิงใจท่านอีก ฮึฮึฮึ กู่ฉางเกออดชื่นชมฝีมือการแสดงของเขาไม่ได้ ถ้าระบบมีความคิดอิสระ มันคงด่ากู่ฉางเกอว่าหน้าด้านเกินไปแล้ว คุณชายกู่ คำตอบที่ไม่คาดคิดนี้ของกู่ฉางเกอทำให้ซูชิงเกอตกตะลึง และความไม่อยากเชื่อก็ปรากฏบนใบหน้านาง ซูชิงเกอได้เตรียมตัวสำหรับผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดมาแล้ว แม้มันจะน่าอับอายและหัวใจของนางก็ไม่ได้เต็มใจนัก แต่นางก็รู้ว่านางไม่มีทางเลือก อย่างไรก็ตาม คำตอบของกู่ฉางเกอก็ทำให้นางผงะ แน่นอน นางโล่งใจมากกว่ามึนงง กู่ฉางเกอคนนี้คาดเดาไม่ได้เลย ข้าไม่สามารถเดาความคิดของเขาได้เลยสักนิด ตอนนี้ วิญญาณอีกดวงในตัวนางพูดขึ้น ทั้งสองมีความคิดเดียวกัน ตรงข้ามกับที่ข้าคิดไว้ คุณชายกู่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเราเลย มันดูเหมือนว่าข้าจะเอนเอียงและให้ร้ายเขาเกินไป การคิดถึงเขาแบบนั้น มันดูเหมือนข้าจะจิตใจคับแคบเกินไปนะ ซูชิงเกออดตำหนิตัวเองไม่ได้ หลังออกจากที่พักของกู่ฉางเกอ โดยที่ไม่รู้ตัว อารมณ์ของนางดีขึ้น และนางก็ไม่ได้ดูไร้ชีวิตชีวาและวิตกเหมือนเดิม และพอซูชิงเกอคิดถึงเหตุการณ์ล่าสุด นางก็ตระหนักว่าคุณชายกู่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นางถูกส่งไปยังตำหนักของเขาในคืนก่อนหน้านั้น แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนาง นอกจากชำเลืองมองนาง มันราวกับเขาไม่สนใจนาง นางไม่เข้าใจว่าทำไมความเฉลียวฉลาดของนางถึงหายไปหมด มันดูเหมือนนางจะตัดสินใจผิดไปหมด เพราะความอคติและความกดดันที่นางพบเจอ ซูชิงเกออดรู้สึกผิดไม่ได้ ขณะคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมนางถึงเชื่อว่ากู่ฉางเกอเป็นคนชั่วร้ายด้วยนะ ติง ความคิดของซูชิงเกอที่มีต่อนายท่านเปลี่ยนไป ค่าโชคลาภของท่านเพิ่มขึ้น ยี่สิบ แต้ม ค่าโชคชะตาท่านเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย แต้ม เสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นในหัวกู่ฉางเกอและทำให้เขาพูดไม่ออก ซูชิงเกอพยายามแก้ไขความคิดกับความเชื่อของตัวเองที่มีต่อเขา โดยให้เหตุผลกับการกระทำทั้งหมดของเขา แต่นั่นถือเป็นเรื่องดี มันแค่ว่ากู่ฉางเกอไม่คิดว่าค่าโชคลาภก้อนแรกของเขาจะมาจากนางเอก แทนที่จะเป็นพระเอก ดี มันไม่สำคัญหรอกว่ามาจากไหน แล้วอะไรอีก เขาได้รับค่าโชคชะตามามากเลยวันนี้ หัวใจของเขาระเบิดด้วยความสุข สี่ร้อย แต้ม สองร้อย แต้ม หนึ่งร้อย แต้ม สรุปแล้ว วันนี้เขาทำแต้มโชคชะตาได้ถึง เจ็ดร้อย แต้ม โดยไม่ต้องเสียเหงื่อ แถมเขายังเตะโชคลาภของเย่เฉินให้ลดลงไปได้ สามร้อย แต้ม มันคงไม่นานก่อนโชคของพระเอกจะหายไป และตายในเงื้อมมือเขา อารมณ์ของกู่ฉางเกอสดใสขึ้น แต่เขายังไม่รีบใช้ค่าโชคชะตา เขาจะเก็บให้ครบพัน เพื่อเปิดระบบร้านค้า เขาอยากดูของดีๆ แม้เขาจะไม่ขาดวิชาและเคล็ดวิชา แต่ถ้าเขาได้รับของดีจากระบบล่ะ เขาจะไม่ทะยานสู่สวรรค์ด้วยสิ่งนั้นหรือ และตอนนี้การเตรียมตัวของเขาก็ใกล้เสร็จแล้ว มันถึงเวลาที่เขาจะเริ่มต้นแผนการกับอาจารย์ของเย่เฉิน